เรามีช่วงเวลาสำคัญนะครับของคนคนหนึ่ง โอ้โห
เนี่ยชอบนอกสคริปต์กันอ่ะ
ทุกคนครับ ช่วยกันร้องเพลงได้ไหมครับ โอเค on on three okay one two three Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to Bright ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณมากมากขอบคุณทุกคนเลย
ดูทรงแล้วมากะลองตรงนี้น่าจะอร่อย งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอามือพัดแล้วกัน
โอเค แต่ก็แปลกเนาะ มันกำลังก็อยู่ตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ว่ายังไม่ละลายเลย
ยังอีกขอโทษที โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก ครับอันจริงๆเป็นของขวัญวันเกิดที่เฮียโคตรยิ่งใหญ่เลยผมขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากคือผมได้ของขวัญวันเกิดจากระหว่างทางไปแล้วแล้วก็ได้ตรงนี้ด้วยคือวันเกิดอายุยี่สิบห้าน่าจะเป็นปีที่ดีที่สุดในชีวิตผมแล้วครับขอบคุณทุกคนมากๆครับไม่ต้องน้อยใจนะแม่ที่เราผ่านมามันก็ดีเหมือนกันนะครับ
Happy birthday ครับ แม่สวัสดีครับ Happy birthday ครับลูก
ส่งไปเก็บเดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปกินตอนหลังคอนเสิร์ต